สวัสดีครับผมก็ผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผม วันนี้ก็จะมาบดผสมหัวอาหารให้ยายทองคำนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราต้องเอาถังออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาจะ พา เอฟ ซี ไปเอาถังออกนะครับผม ตอนนี้ยายทองคำไม่กินหญ้าบดแล้วก็ไปให้แม่สาวน้อยกินแทนนะครับผม อ่า นี่นะครับเป็นยายทองคำอายุแปดสิบห้าหรืออาจจะมากกว่าเก้าสิบก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแม่สาวน้อยนะครับผม อายุยี่สิบปีนะครับตั้งท้องได้สิบสี่เดือนแล้วนะครับผม นี่คือเขาห่วงหญ้านะครับผม ตั้งท้องได้สิบสี่เดือนอายุยี่สิบปีนะครับผม ภายบัตจะเป็นอ่า ลูกเชือกแรกของแม่สาวน้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาผสมอาหารกันต่อเลยนะครับผม อันนี้ก็แอบผสมแล้วนะครับผมนิดนึง เดี๋ยวน้องอาร์ตต้องไปเอาลำเพิ่มก่อนนะครับผม ใส่ลำเลยนะครับผม ประมาณนี้ก็น่าจะ ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เราใช้กล้วยสี่หวีนะครับผม ก็จะขยำเลยนะครับผมอุ้ยกล้อง ขยำแล้วก็ใส่กล้วยด้วยนะครับผม ให้มันเข้ากันนะครับผมวันนี้เราจะไม่ใส่ข้าวนะครับผม เพราะว่าข้าวหมดนะครับ มันกินข้าวเที่ยงไปนะครับผม คุณปู่กับคุณย่าก็ไปนานะครับผม ค่ำๆแกน่าจะกลับนะครับผมแกมาก็ มาผสมหัวอาหารให้น้องคำไม่ทันหรอกครับผมค่ำก่อน อาร์ตก็ เฝ้าช้างรออยู่บ้านนะครับผม ถ้าได้แบบนี้นี่คืออ่าใช้ได้แล้วนะครับผมแต่มันยังไม่แตกหมดนะครับผมทางนี้นะครับ ต้องขยำให้เข้ากันแล้วก็ จะต้องใส่น้ำด้วยนะครับผมให้มัน เข้ากันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม โอ้โหเมื่อยมือเลยนะครับผม กล้วยอาจจะเยอะกว่าหัวอาหารนะครับผมวันนี้ ใส่กล้วยเยอะนะครับ กล้วยยังเหลือเยอะเลยนะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับผม ต้อง ต้องปั้นให้กล้วยมัน ละเอียดก่อนนะครับกล้วยมันยังเหลือนะครับผม อันนี้คือใกล้จะ ใช้ได้แล้วนะครับผมใกล้จะได้แล้วนะครับผม อยากสังเกตตัวนี้มันจะเป็นก้อนๆอยู่นะครับผม ต้องทำจนกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ให้เรานะครับเป็นก้อนนะครับจะได้จับตัวกันแล้วก็จะได้ปั้น เป็นก้อนนี้นะครับผม ต้องอ่าบีบให้กล้วยมะลินะครับผม ถ้าตรงไหนมันไม่อ่าเม็ดมันไม่ยังไม่อันนี้นะครับผม แล้วก็ใส่น้ำไปนะครับ ตรงไหนมันยังไม่อ่าแตกตัวนะครับผม มันเป็นเม็ดอ่ะหัวอาหารอัดอัดแห้งอัดอัดเป็นแท่งๆนะครับผม นี่จะให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมมันจะอัดเป็นแท่งนี้นะครับผม ถ้าโดนน้ำไปมันก็จะพองนะครับผม ก็จะแตกตัวนะครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวน้องอาร์ตต้อง ขอตัวปั้นก่อนนะครับผมถ้าปั้นเสร็จเดี๋ยวน้องอาร์ตจะถ่ายอีกทีนึงนะครับผม ไป ครับผมอันนี้เราก็ ปั้นเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็จะเอาไปให้แกกินกันเลยนะครับผม ทีนึงก็ปั้นได้ประมาณยี่สิบกว่าก้อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหิ้วไปเลยนะครับผม เฮ้ยจะตกนะครับ ขอตั้งกล้องก่อนนะครับผม แล้วก็จะยัดใส่ปากเลยนะถอยดุน ถอย อาปากอ่ะ อาม นะครับผม ให้ยายทองคำก่อนแม่สาวน้อยอาม อามนี่นะครับผมเราก็จะป้อนใส่ปากแกเลยนะครับผม แม่สาวน้อยนี่ก็กินหลังนะครับผม ในนี้ก็จะใส่ยาด้วยนะครับผม เป็นยาแคลเซียมกับยาวิตามินให้ยาบำรุงนะครับผม ลูกที่สี่นะครับผม อืม นี่นะครับผม แกก็จะเอาลิ้นออกมานะครับผม นี่นะครับผม หนึ่งสอง อืม เก่งจังเลยยายทองคำ แม่สาวน้อยก็หิวนะครับผม อันนี้แกไม่ต้องเคี้ยวก็ได้นะเพราะว่าอ่า เข้าไปแกก็จะ ไม่ได้กัดเอาเหงือกอ่า กัดนิดเดียวแล้วก็มันก็จะแตกเลยนะครับผมเพราะว่า แกไม่มีฟันแต่แกมีตอนะครับผมเป็นตออยู่สองตอนะครับผม อ่า ที่เหลือนี้แล้วก็จะไปให้แม่สาวน้อยนะครับผม สี่ห้าลูกนะครับผม ขอดูฟันหน่อยเร็วอาปาก บนสูง ขอดูฟันหน่อย ฟันอาปากดิดิ ให้แกกินก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะโมโหหิว ใจเย็น ใจเย็นแม่สาวน้อย บนสูง อาปากดูฟันนะครับ เห็นฟันไหมเอ่ย แต่น้องอาร์ตเห็นนะครับผม ดูในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับผม นั่นนะครับจะเป็นสีขาวๆเลยนะครับผม ฟันแกหักสองอันนะครับผมข้างหน้านะครับผม มากินกินมือน้องอาร์ตไปได้เลยนะครับผม อ่ะไม่ มากินเร็ว อันนี้เหลือสีแล้วก็จะให้แกเก็บกินเองเลยนะครับผม แกก็จะกินนะครับผม แต่ละคำก็ เคี้ยวนะครับยืนเคี้ยวอยู่นะครับผม หญ้าข้างหลังก็จะล้มหมดเลยนะครับเพราะว่าอ่าลมแรงนะครับผมทุกคืนเลยนะครับผม ส่วนนี้เราก็จะไปปลูกหญ้ากันแล้วนะครับผม ดู นั่นคืออ่าต้นพันหญ้านะครับตัวนี้จะเป็นพันหญ้าแบบ พันลำใหญ่นะครับผมลำใหญ่แต่ไม่ยาวแล้วก็ เตี้ยนะครับผมใบเยอะอันนี้ก็เราก็จะปลูก พันธุ์นี้นะครับเยอะนะครับผมเพราะว่า ช้างเราเน้นเน้นใบนะครับผม <laughs> แกไม่ค่อยกินลำนะครับผมแม่สาวน้อยกับยาทองคำจะถ้าจะกินลำเหลือแต่ใบอย่างนี้จะเป็น นู่นนะครับผมตัวเล็กๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม ถ้าแม่แม่ เอฟ ซีท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งสลิดน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องพายส่งสลิดน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ